น้องตื่นเต้นไหมอะครับ ก็ช่วงโควิดก็ไม่ค่อยได้ออกนะครับเพราะว่าก่อนโควิดก็มีออกรายการบ้างไปว่ายน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อือฮึ
ก็ไม่ตื่นเต้นอะไรครับเมื่อวานเพิ่งพาไปกองถ่ายมา
อืมน้องกับพ่อใครตื่นเต้นกว่ากันฮะ
อะไรนะครับ
น้องกับพ่อใครตื่นเต้นกว่ากัน
ผมว่าพี่ๆตื่นเต้นมากกว่าผมป่ะ
จริงๆได้บอกน้องไหมวันนี้เราจะมาออกงานทำงานกัน
<laughs> อ๋อบอกครับป๊าป๊าก็บอกวิจิตลอดครับ
อืม
แต่ว่า
ครับเมื่อกี้ให้ทานข้าวก่อนครับเวลาทานข้าวเขาพอดี
อ๋อ
ครับ
พอมาเจอผู้คนเยอะๆเขาเป็นยังไงบ้างครับ
อะไรนะครับ
พอมาเจอผู้คนเยอะๆเขา
เขาชอบนะครับ
อะฮะ
เหมือนกับว่าเวลาที่เขาได้มาเจอเด็กก็เหมือนกับเขามาเจอสังคมของเขาอะฮะ
อืม
เขาก็จะรู้สึกว่าอยากจะเดินเข้าไปเล่นด้วย
อืม
ไปมีมนุษยสัมพันธ์ด้วยแล้วเริ่มจะโตแล้วครับขวบ5
อืม
เดือนครับ
อันนี้คือพาไปกองนี่คือยังไงฮะอยากให้ไปเรียนรู้ชีวิตของคุณพ่อในกองเหรอ
พาไปกองเพราะว่า มันเป็นสถานที่ที่สามารถที่จะมีพื้นที่ให้เดินได้
อ๋อ
มันเป็นสตูดิโอเมื่อวานถ่ายที่สตูดิโอชมเชย
อืม
แล้วมันก็ผมมีแค่2ฉาก
อืม
ก็พาไปตั้งแต่เช้าเพราะว่าถ่ายเสร็จก็พาไปทานข้าวต่อ
อ๋อ
ก็ใช้เวลาอยู่กับลูก
เรียกว่าอันนี้เป็นวิถีชีวิต
พาไปบ่อยไหมคะพี่
ครับ
ของคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวเหรอฮะ
พาไปบ่อยไหม
ก็เป็นชีวิตปกติครับตั้งแต่มีลูกก็เป็นแบบนี้ไปแล้วอยู่แล้วครับก็คือทำงานเสร็จแล้วกลับไปดูลูกครับ
ครับ
ก็คือช่วงนี้นี่คือถ้าไปไหนก็คือจะเอาลูกไปตลอดเลยหรือเปล่าคะพี่
อ๋อไม่ครับไม่ฮะก็เราก็ต้องมีเวลาของเราบ้างนะครับอย่างเช่น ผมไปทำงานหรือว่าผมอาจจะต้องไปคุยงานหรือว่าเป็นเวลาพักของผมก็มีบ้างนะฮะก็อาจจะให้พี่เลี้ยงคอยดูอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าผมมีเวลาก็จะอยู่กับเขาที่บ้านตอนเช้าอะไรอย่างเงี้ยฮะเจอกันก่อนแล้วค่อยออกมาทำงาน
ครับ
อืม
เพราะส่วนใหญ่ก็ต้องทำงานกับทุกวัน
อืม
พัฒนาการน้องตอนนี้เป็นไงบ้างครับพี่หนุ่ม
พัฒนาการของน้องก็เป็นไปตามวัยนะครับ
ครับ
แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรฮะ เริ่มที่จะพูดละ
อ๋อ
เริ่มที่จะเรียกป๊าป๊า
อืม
อืม
เรียกมัมมัมตอบว่าวิจิจ๋าก็ตอบจ้าได้
อืม
อื
บ้างแล้วอะไรนะฮะ
ม
แล้วก็เริ่มดู flash card เล่น flash card และรู้จักสี ว่าอันไหนสีเขียวสีเหลือง
อ๋อ
อืม
อืม
หนูเกิด Monday นะลูกหนูเกิดวันจันทร์นะลูกอะไรอย่างเงี้ย
อืม
หนูเกิดปีหมูนะลูกหมูเป็นหนูเป็นตัวหนูนะป๊าป๊าเป็นวัวนะ
อืม อืม
อืม
ครับครับ
ก็คือสอนอย่างนั้นไป
อ่ะ
ครับ
อ่ะถามถึง
<coughs> ครับ
คุณแม่ฮะตอนนี้ปัญหาเป็นยังไงฮะกับคุณแม่ของน้อง
ก็ต้องขออนุญาตเรียนแบบนี้ครับว่า กับปัญหาที่เกิดในทุกๆเรื่องเนี่ย มันเป็นปัญหาที่หนัก และเป็นปัญหาที่ มีผลกระทบต่อชีวิตผมกับลูก
อืม
นะครับ แล้วก็แต่ละเรื่องเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ ผมไม่ได้มีความปรารถนาจะให้เกิดในชีวิตของผมกับลูก
อืม
นะครับ แต่ผมก็ได้พยายามแก้ไข ประคับประคองทุกๆเรื่องอย่างดีที่สุด นะครับ จนสุดท้าย ปัญหามันก็ไม่จบ ผลลัพธ์มันก็เลยต้องออกมาเป็นแบบนี้ ซึ่ง ปัญหานี่มันเกิดจากอะไร หรือว่าทุกๆเรื่องมันเกิดเพราะอะไรผมเชื่อว่า มันมีคำตอบในตัวของมันอยู่แล้ว นะครับ ผมเองก็ ทุกข์นะครับ ไม่ได้มีความสุขในทุกๆวัน นะฮะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่กำลังจะบอกความรู้สึกกับทุกๆคนก็คือว่า เราต้องเอา เรื่องจริงที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ มาเป็นเหตุผลเพื่อรองรับการตัดสินใจ เราไม่สามารถที่จะเอาแม้กระทั่งความรู้สึกของตัวเราเนี่ย มาตัดสินใจ กับเรื่องที่มันเกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องขออนุญาตสำหรับความคิดเห็น หรือว่ากระแสสังคมอื่นๆต้องขออนุญาตละเว้นไว้จริงๆ เพราะเรื่องนี้เราต้องใช้ ข้อเท็จจริงนะครับเป็นหลัก แล้วต้องมีวีจิ คือวีจิเป็นตัวตั้ง
อือฮึ
คือวีจิต้องสำคัญที่สุด
อืม
ครับ
นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่าง ที่ผมจะต้องปฏิบัติและต้องทำในวันนี้ มันจะต้องเป็นผลดีต่อลูกมากที่สุด
ครับ
หรือกระทบกระเทือนต่อความรู้สึกของลูก น้อยที่สุด ในวันนี้ และในวันข้างหน้าในอนาคตของลูก ครับ
แต่ดูที่การตัดสินใจของพี่หนุ่มดูแบบโอ้โฮเด็ดเดี่ยวมากดูแบบขาดเป็นขาดอะไรเงี้ยคือมัน
มันคือฟางเส้นสุดท้ายแล้วใช่ไหมครับที่พี่หนุ่มตัดสินใจ
ผมเชื่อว่าเมื่อกี้ผมตอบครบถ้วนแล้วนะครับ
อืม
แต่ในส่วนของคุณแม่เนี่ยผมก็ขออนุญาตเรียนให้ทราบว่า เรื่องของการที่ติ๊กจะมาพบลูกเนี่ยนะครับ ก็ผมไม่ได้กีดกัน
อืม
นะครับ แต่ผมอ่ะ ไม่ว่างจริงๆนะครับ ชีวิตมันก็ ต้องเริ่มนับหนึ่งใหม่
ครับพี่
มันเริ่มต้นใหม่
อืม
ผมต้องทำงานใช้หนี้ ผมต้องแบ่งเงินส่วนหนึ่งเก็บไว้ให้ลูก แล้วก็ยังต้องดูแลคุณแม่ที่แก่ลงทุกวันนะครับ ผมก็เลย มีความจำเป็นที่จะต้องให้ที่ปรึกษาทางกฎหมายเนี่ยประสานกับติ๊ก ว่าเราจะมีแนวทางในการที่จะมาพบลูกอย่างไรครับ
ครับแล้วข้อตกลง
อันนี้ก็คือเพื่อจะเป็นข้อตกลงทั้งหมดเลยใช่ไหมว่าระยะยาวคือจะแบ่งกันยังไงให้ดูแลลูกหรือว่าเจอลูกเงี้ยครับ
ก็ต้องมาคุยกันครับเพราะตอนนี้ติ๊กก็ประสานกลับมาแล้ว
ครับ
นะครับแล้วก็เดี๋ยวดูวันว่างที่ผมไม่ทำงานก็คงจะได้มีโอกาสเจอกันแล้วคุยกันว่า แนวทางไหนที่เราจะสามารถทำหน้าที่เป็นพ่อและแม่ เพื่อให้วีจิดีที่สุดครับ
ครับ
ก็แสดงพี่หนุ่มยืนยันว่าสามารถเจอหน้าติ๊กได้
เจอได้ครับผมไม่ได้กีดกันอะไร
ถ้างั้นขออนุญาตถามเมื่อกี้พี่หนุ่มต้องใช้หนี้คือใช้หนี้ในส่วนของติ๊กหรือว่าไงครับ
ตรงนี้ผมขออนุญาตไม่ตอบดีกว่าครับครับ
ครับ
อืม
ก็ขอบพระคุณครับสำหรับกำลังใจนะครับที่ให้ผม ให้ทั้งติ๊กแล้วก็ให้วีจิแล้วก็ให้ครอบครัวเราทุกๆคนนะครับขอบพระคุณมากๆครับ
ครับ
พี่หนุ่ม
ครับ
โอกาสภายภาคหน้าจะกลับมาเป็นครอบครัวเหมือนเดิมได้อีกไหมครับ
คงไม่ได้ครับ
เพราะอะไรยังไงครับ
<coughs> ครับ เพราะว่าผมก็ได้แสดงเกี่ยวกับเรื่องของ เอกสาร นะครับที่ชัดเจนระบุไว้อยู่แล้วนะครับว่าก็ระบุไว้ตั้งแต่วันที่ 20 มกราคมอยู่แล้ว
ครับ
แต่คุณค่าทางจิตใจอย่างนี้ให้อภัยเขาไหมฮะในการสิ่งที่เขาผิดพลาดไปหรือว่าไง
อ๋อผมไม่พูดถึงอยู่แล้วครับ
ครับ
ครับ
ครับพี่หนุ่มตอนนี้ก็คือเรื่องครอบครัวเราให้ทนายเป็นคนจัดการอย่างเดียวเลยครับหรือว่าไง
ก็ให้เป็นคนประสานนะครับ
ครับ
ครับเพราะอย่างที่ผมบอกนะว่าผมเองก็ไม่ว่างผมก็ถ่ายละครเกือบทุกวันทำงานทุกวันครับ
ครับอย่าง
ประสานก็คือในการตกลงกันเฉยๆไม่ได้ว่าเป็นคดีคงคดีความก็คือเป็นประสานในการหาข้อตกลงร่วมกันใช่ไหม
ใช่ครับก็แค่ประสานว่า ลักษณะของการเจอลูกผมว่างวันไหนอะไรยังไงครับ
ครับแต่พี่หนุ่มก็จะเป็นคนรับเลี้ยงน้องวิจิอยู่คนเดียวใช่ไหมครับ
ผมจะเป็นคนน้องเลี้ยงน้องวิจิคนเดียว
ใช่หรือว่าแบบมันต้องถ้าเกิดเราคุยเรื่องทนายอย่างเงี้ยต้องมีการแบ่งว่าให้แม่เขาดูแลหรืออะไร
ตรงนี้มันยังหาข้อสรุปกันไม่ได้ครับ
อ๋อ
ครับแต่เพียงแต่ว่าติ๊กก็ประสานกลับมาแค่ว่า เราระบุวันเวลาที่เราจะมาเจอกันได้แล้ว แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันว่าลักษณะที่เราจะดูลูกจะเป็นยังไง
ครับ
เท่ากับว่าณตอนนี้นี่คือพี่ติ๊กนี่คือคุยผ่านทนายอย่างเดียวไม่เคยได้คุยกับพี่หนุ่มเลยใช่ไหม
อย่างนี้ใช้คำว่าคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวได้ไหมครับ
ก็คุยกับผมนี่ครับผมก็โพสต์ลง IG Story ไปแล้วว่าได้มีการคุยกับผมครับก็
ครับ ครับ
อย่างนี้
บอกว่าเจอลูกได้ก็แต่แบบว่าให้ติดต่อทางพี่ที่ผมให้ประสานมาครับ
แสดงว่าเขาก็ไปเจอมาแล้วที่บอกว่าเจอ10 นาทีเรายังไม่ได้
ยังครับ
อา
เจอเลย
ครับ
แต่ว่าพี่หนุ่มให้เจอแล้วที่
<coughs>
ในแชตของเขาก็คือยังไม่ได้ไปเจอใช่ไหมครับล่าสุด
ยังไม่ได้เจอเลยครับเพราะว่าผมยังไม่มีเวลาเจอเลยครับครับ
อ๋อ
ครับ
อืม
อย่างนี้ใช้คำว่าคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวได้ไหมครับเพราะว่าในแฮชแท็กพี่หนุ่มเขียนว่าซามูไรพ่อลูกอ่อน
<laughs> ก็ใช้คำว่าซามูไรพ่อลูกอ่อนเถอะครับถ้าคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวน่าจะใช้กันเยอะแล้ว
เหนื่อยไหมครับพี่หนุ่มต้องเลี้ยงลูกคนเดียวโดยที่แบบว่าต้องมีเวลาอยู่กับเขาแล้วเขาอยู่ในช่วงที่กำลังโต
อะไรนะครับ
เรียนรู้
ก็อย่างที่เรียนไปในเบื้องต้นครับว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะต้องไม่ใช่ความรู้สึกนึกคิดของเราแล้ว มันจะต้องเป็นสิ่งที่ เอาเขาเป็นที่ตั้งที่สำคัญที่สุด
ครับ
เพราะฉะนั้นเราต้องปรับตามเขาครับเราต้องทำเพื่อเขา
เรียก ครับเรียกว่าช่วงนี้ก็คือพี่หนุ่มมีงานรับละครอะไรก็คือรับหมดเลยเหรอครับหรือว่าไง
อืม
รับงานเยอะขึ้น
ตอนนี้ มันไม่ใช่รับหมดเลยครับเพราะว่าที่ถ่ายค้างอยู่มีอยู่2เรื่อง
อ๋อ
ครับก็เรื่องเพลิงภริยาช่อง8ก็จะ on air สิ้นเดือนหน้า
ครับ
แล้วก็บังเกิดเกล้า
อืม
ก็ on air ทางช่องอมรินทร์ก็ต้นพฤศจิกายนครับ
ครับ อืม โอเค
เราไม่เหนื่อยเกินไปใช่ไหมครับพี่หนุ่ม
ครับ
เราไม่เหนื่อยเกินไปใช่ไหมครับหรือว่า
ผมต้องเลี้ยงวิจิตรจนโตครับ
เออ
ครับ
ก็ยอมเพื่อลูกใช่ไหมครับในการทำงานหนัก
มัน คือตั้งแต่รู้ว่ามีเขาเราก็มีสัญชาตญาณของความเป็นพ่ออยู่แล้วครับ
ก็คือปรับเปลี่ยนตัวเองเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อืม